เอาแล้วครับก็สวัสดีผม Mister John Tv วันนี้จะมาเล่นเกมเดิม น่าจะเปิดตัวรถคันที่สองนั่นเอง เอ้ย คันที่สองเอ้ยไม่ใช่คันที่คันที่สาม เออ คันที่สามเออคันที่สามครับคันที่สามตามตามตาม ผมก็จะ จะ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 ก็รอนานหน่อย รอแป๊บเดียวเองแป๊บเดียวแป๊บเดียว ก็จะมาแล้ว มาก็จะมาแล้วก็จะมาแล้ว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  เออเออ ก็จะมา แล้ว เจอจะระปะระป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 ะปะปะปะระปะปะ ปะปะปะระปะมาแล้ว โอ้โชโอ้โชโอ้โช มาเรามาเปิดตัวรถคันที่สามกันเลย ผมดูแล้วรถคันที่สามมัน ไม่น่าเล่นอ่ะจริง ไม่ค่อยสวยแต่ก็ซื้อเถอะ ดูมือเดียวตกแต่งสักนิดนึง สีอะไรที่เข้ากับมันนะ โอ้ย เออ ซื้อไม่หมด นี่สีส้มไม่หมดแล้วครับ นี่เล่นยาวยาวเลย รวยรวยก็ต้อง ตังค์ไม่พอเราค่อยไปทำ เฮ้ย ไป เรามาเตรียมตัว เตรียมใจไปออกรถคันแรกไปเล่นแบบอัน เอ้ยลองดูแรกก่อนแล้วค่อยไปอันสองครับ อันสามมันก็มีอะไรมากมันให้ฝึกเฉยๆครับ เรามาเล่นกันแค่นี้ คันที่สามเปิดตัวคันที่สามทำ quest ครับเหมือนเหมือนเหมือนเกมรถแข่งในคอมนะครับ เกมมันๆเงี้ย อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยขอโทษที โอ้โหคันนี้แรงโอ้โห ผมก็แต่งรถเราๆนี่ไป เนี่ยเนี่ยเนี่ย วันนี้ก็จะมาเล่นมุมกล้องกันด้วยครับ มันมันจะมีเดี๋ยวค่อยไปเล่นมุมกล้องกันมันมีหลายมุมกล้องครับ มันมีหลายมุมกล้อง โอ้ ก็ของเงียบสักพักหนึ่ง คันนี้ดู แป๊บนึงครับ คันนี้ดูเหมือนว่ามันจะดิฟไม่ค่อยดีสักนิดเดียวเลย ดิฟไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ดีเลยดูดิทุกคนดูดิ อะไรของมันวะ เดี๋ยวต้องไปเล่นดันแบบว่าชิงชนะเลิศแบบจับเวลาดูดิ เฮ้ย กดเพจ ไปเลย โอ้ยรอก่อนแป๊บนึง โอ้ยรอก่อน ขอโทษทีครับ ขออภัยเมื่อกี้กดผิดอะดูดูผมไม่ให้ดูทีรถผมออกมา เนี่ยเนี่ยมันดิฟไม่ดีครับ เนี่ยอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยอะไรมันดิฟไม่ไปครับ เนี่ยอย่างนี้เนี่ยเล่นมุมกล้อง อ่ะอ่ะ เนี่ยมันไม่ค่อยดีเลย อะไรกล้อง อะไรเนี่ย อ่ะ โอ้ย ก็อะไรเนี่ยรถไม่มี โอ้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  เนี่ยมันดิฟไม่ดีอ่ะ ขอออกว่า ลองไปเล่นแบบไอ้นี่ แบบไอ้พวกแข่งกันแบบเข้าที่หนึ่งอ่ะ แบบจับเวลา เดี๋ยววันไหนว่างๆถ้าเกิดผมทำไอ้ที่มันแข่งอันเนี้ยได้อะแข่งเป็นคู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่น ก็เราก็จะมาลองเล่นเพราะรถมันแรงคันนี้มันแรงครับ อัดได้ถึงร้อยคันเก่าๆอัดได้แค่เก้าสิบเองครับ ขนาดอัดได้แค่เก้าสิบมันยังดิฟดีกว่าคันนี้อีกอะคิดดูดิ โหดเวลา สิ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้แบบโอ้ โอ้อะไรเนี่ย เอาใหม่ใหม่ใหม่ ไปไปไป เออ โอ้มันดิฟไม่ได้เลยอ่ะดูดิ เนี่ย เนี่ยอะไรวะ รถก็แรง แต่ดิฟไม่ได้หัวควยเอ้ยเจ็ดเป๋ โอ้อะไรวะ ดิฟไม่ค่อยได้เรื่องเลย อะไรวะ ดิฟไม่ได้เรื่องเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนี้วะ เสียเงินเปล่า โอ้ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย หัวควายกระรอกแพะแพะตกเรือ สุดเลย รถเหี้ยอะไรเนี่ยนี่ไม่ได้เรื่องเลย มาเล่นคันที่สองกันแล้วกันครับ ไม่เรื่องครับเล่นคันที่สองใช่ผม รถคันที่สามจะดีกว่านี้อีกใช่ผม ผมถ้าเกิดผมซื้อรถคันที่สี่คันที่ห้าคันที่หกเสร็จแล้วผมจะมาซื้อด่าน นี่คันนี้คันโปรดครับชมคันนี้ ดู ดิฟดีแค่ไหนดิฟดีกว่าคันละ ผมว่าดิฟดีกว่าคันที่แล้วกัน แต่รถคันนั้นมันแรงกว่าครับ แรงกว่าครับเอ้ยดิฟดีกว่าครับ แต่คันนั้นแรงกว่า โอ้ รถนี้ ไม่น่าซื้อรถคันที่สามมาเลย โอ้ย เออเราก็ขอจบคลิปด้วยรถห่วยๆกันนั่นเองครับ